ก็เริ่มทยอยออกจากห้อง กลุ่มหนึ่งอารมณ์ค้างก็ไปอยู่ทางพู้นครับ อยู่ทางหน้าเวทีนะครับบ่ได้เข้ากลุ่มเข้าหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เลตเวลามาจักหน่อย
ต้องถามก่อน
เนี่ย
สวงหรือยัง
เพิ่นเพิ่น
พี่ก้อยบินมาใช่ไหม
ช่วงพักครับไปกินข้าวครับ
ตายแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปช่องใหญ่ๆเพิ่น
ต่อไปนี่ตรงได้เปรียบเลย
อืม
มีร้านถ่าย
อ่า
ทายไผล่ะทายกับบ่ได้อีกก็อ้ออีกบ่ได้อีก
หมวน ได้ใคร
ถ่ายเอาช่องผมน้ำเนี่ยครับฝากฝากช่องน้ำเนี่ยครับ
คนครับ ของไฟโอ้
ค่ะ
ฝากช่องด้วยนะเธอนะ
ชื่อชื่ออะไรนะเมื่อกี้จำโอ้โหช่องใหญ่มาก
ฝากช่องนี้คู่หน่อยน้ำเนี่ย
ฝากฝากร้านเนี่ยฝากช่องร้านเนี่ยจ้ะ
อันนี้ป้อมแปมครับลูกสาวลูกสาวครับ
ฝากฝากไทยสุรินทร์ด้วยนะครับไทยสุรินทร์
ซอยกันไปสู่คนแหละครับ พี่น้องครับ ไปกินข้าวกินน้ำอาเบิ่งบรรยากาศเลิกประชุมมาแล้วสิกินข้าวเด้บาดเนี่ยเอาละครับ กินข้าวกินน้ำครับ เออ อืมนั่นเอาละครับแจกเขาลงท่านบ่ครับนี่ เป็นลงเป็นเป็นสไตล์ลงท่านบ่เหรออ๋อมักแนวไหนก็หยิบแล้วแล้วครับนี่
เลยนะครับ
อืมข้าวกล่อง
มีข้าวแล้วก็มีผลไม้
นะครับ มีมีเมนูอะไรบ้างเอ่ยนี่
แกงจืดปลาพริกแกงแล้วก็ผัดผักทอดมันปลาครับ
ทอดมันปลามื้อนี้ไม่ได้กินอาหารวัดกินอาหารมหาลัยครับมื้อนี้อาหารของมหาลัยขอนแก่นนะครับมขนะครับเอาพอแล้ว
อ่ะเอาเขายัง
ยังให้เพิ่นกินก่อนผู้เพิ่นหิวนะเฮาบ่บ่ใครหิวปานไหนสวัสดีครับ คุณคุณยายป๊อกอีสาน dot อีสานไก่ .com ครับยายป๊อกนะครับหลายๆช่องได้กล้องเขาแล้วก็นั่งไผนั่งมันแล้วบัดนี้อืมคันไปกินข้าวแล้วนี่มันก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะอืมนั่นเบิ่งว่าช่วงสิสังเกตสิไปหาซ่อมเบิ่งว่าช่วงกินข้าวเพิ่นสิคุยเรื่องหยังกันนี่แล้วออกจากห้องนะครับสิไปจอบเดี๋ยวคุณน้อยสิไปหาจอบเบิ่งว่าผู้ใดได้เข้ากล้องแล้วเพิ่นสิเบื้องต้นเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังอะนะ
โอ้มันคนคนเขาบอกคนมันอยู่บอก
สิแซ่บที่อยู่เฮือนบ่ข้าวกำบ่นี่เหรอ
เอาไรเบอรี่ค่ะ
โนไลบรารีอื
ไรเบอรี่
ม
ส่งคิ้วมาเด้อ
ได้
ยายดูของสาวน้อยลำเพลินด้วยปะ
เพิ่นอยู่ในอันนี้อยู่ในวงการหมอลำผู้บริหารวงหมอลำกันมาพ้อกันเพิ่นก็คุยกันนะครับ
ที่ตามส่งคิวนั้น
อืมอาเบิ่งบรรยากาศกินข้าวกินน้ำนะครับ แต่ละคนนะครับ
ไปได้ทุกอย่างเฮ็ดบ่ได้นี่บ่เข้าใจ
บ่ฮู้ว่าเบิ้นได้หรือบ่ได้ว่าผู้กินหลายนี่เฮ็ดจังไดเนาะ
เดินได้เดินได้
เบิ้นได้ติอืม
เออ
ได้ภัตตาหารแล้วบ่นี่พอ
ได้แล้วดิ
อืม
ได้แล้ว
รับรองว่าถือปากอยู่ดอกเนาะบ่อย่าเอาใส่ดังเด้อ
เข้าตาพู้นแล้ว
เอาเข้าปากนะครับเอาอาหารข้าวกล่องน้ำพร้อมนะครับพี่น้องนะครับหิวครับเลทเวลาลุงตู่
เอาแล้วบอกข้าวนะข้าวยัง
ผมกินที่หลังก็ได้ครับอืมบ่เป็นหยังครับเพิ่นเพิ่นอันส่วนค่าหัวเขามันมีอยู่นะตัวนี้สิสงสัยว่าเบิ้ลได้บ่ท่านนี้เดี๋ยวนี้
ได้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 
เออนะครับเอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิพากันคุยกัน
จอดอยู่เดี๋ยวผมหามองบนนี่ไหมผมคิดว่าเขาพวกมีบัตรเขาเดี๋ยวนี้
บอครับเขาขึ้นไปเลย เสียเงินสี่สิบบาท
ไอ้ผมวนหาหมูจะรถสองชั่วโมงนี่
อืม ผมว่าแล้วครับ
ผมมาหอดตั้งแต่
สิ่งแรกที่เห็นโสตัวนี้โสเรื่องหมองจอดรถครับ
สองโมงแหม
เป็นเสียงโอดครวญจากผู้บ่เคยมามหาลัย
อ่า ผมว่าต่อไปบอสเนี่ยคนจะไปจัดโรงแรมดีกว่าผมว่า
อ่าจัดที่นี่ดีที่สุดที่จอดรถมีเยอะแต่เราไม่รู้ข้อมูล
มันเข้ามาแล้วมันจะยาก ว่ามันน่าจิตลงในว่าหาที่
ยินยินมาพอ ในนี่ที่จอดสี่พันไร่
ผม
แต่ว่าเพื่อนบ่ได้แนะนำเฮาว่าที่ยังจังไหนเท่านั้นล่ะอย่าคิดว่าตรงนี้จะไม่มีพร้อมที่สุดอยู่นี่เนาะ
ครับครับนี่แหละ ผมว่าจะถามว่าต้องมีที่จอดรถไหมอ่ะแต่ว่า
ได้ยินพอแล้วพอเราจมแต่มาเศร้าเรื่องจอดรถนะครับเมืองผู้อื่น
ผมวนหาที่จอดรถสองชั่วโมงเลยครับเนี่ย ผมมาหอดตั้งแต่สองโมงนี่
นอกนั้น
ผมมาลงทะเบียน
นอกนอกนั้นเพิ่นบ่จมเรื่องจอดรถนะครับ เพิ่นตั้งหน้าตั้งตากินกันหมดทุกคนนี่นี่ เนี่ย ตั้งหน้าตั้งตากินกันนี่บ่หัวซ่าคนทั้งข้างครับกินอย่างเดียวนะครับนี่เรื่อง
หิวเขาวเนาะ
เรื่องความรู้ก็สร้างหัวมันแต่ตอนนี้ขอกินซะเกินว่าซั่นเพิ่นว่า อืมบ่แซ่บก็ต้องแซ่บเด้นี่
หิว
อืมมันหิวนี่เวลาเนาะเดี๋ยวตอนนี้เด้ผู้เบาหวานขึ้นเนี่ย
มาผมเหรอ
เออนั่นแหละบ่บ่ไหวนี่นี่สิมาอบรมแล้วทำลายสุขภาพนี่
จริงๆแล้วว่า แล้วว่าข้าวล้วนหิวเขาว
นี่
แล้วบอกผมว่า
ไอ้ยังเกาะระวังไหนเกาะ
ข้าวล้วนหิว
นี่บอกข้าวด้วย
ข่าวด่วน
ด่วนอีกละที
ข้าวล้วนมาเร็วหิว
ด่วนครับ
เลทพักเที่ยงเลยเวลา นี่ข่าวด่วนนี่นี่ทำให้ผู้เข้าอบรมเบาหวานขึ้นจังสิเนาะ
บอสโจทำไมทำแบบนี้
บอสโจทำไมทำแบบนี้เป็นว่า นี่นี่นี่น่ะน่ะน่ะบอสโจทำไมทำแบบนี้บ่ไหวได้นี่บ่คำนึงถึงผู้เป็นเบาหวาน
แม่แม่ผมว่าติดต้องนิ้วเปลือก
อืมเนี่ย ถ้าเราไหวไปนี่เอาบ่แม่นยังไหวกับบ่ยากโรงพยาบาลศรีนครินทร์เราอยู่ใกล้ถึงร้อยเมตรครับ
มาเนี่ย
นี่พอสบายเลยนี่เอากินแซ่บๆบ่แซ่บก็แซ่บเลยเนาะมันหิวเนาะ
มันอยู่เนาะ
อันนี้คือกับข้าวเสียงเมียงเนี่ยเสียงเมียงกับพ่อพญาว่ากับข้าวที่แซ่บที่สุดนี่คือให้เลยเวลา
อ่า แล้วได้กินเนาะ
อืมพญาแพ้เสียงเมียงก็อยู่หม่องนี้ละเอาครับ พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ ไปเรื่อยๆก็คิดว่าความหิวนี่บ่ปราณีผู้ใดครับ อืม ออกมาบ่ได้หัวซ่าแล้วผู้ใดข้างๆได้แล้วก็นำมันไผนำมันเลยครับ เนี่ย ค่อยๆกินนะครับ มันจะแค้น
มาเลยครับมามา
ทางนี้แค้นนะเนี่ยมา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 กินข้าวน้ำกันแต่คอนเทนต์มาจังสิเถอะ
แม่นนะครับผม
มามาพี่น้องกินข้าวกล้องน้ำกัน
ผมก็ต้องตอบคำถามครับคุยคำถามมันมาครับ
โอ้ตอบคำถามติโอ้เมื่อกี้มันบอกเราได้กันมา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 กินข้าวน้ำกันเนี่ย
เขารอเขารอเขารอหายอยู่พอเลยเหลือคน
ว่าไม่ยังให้เพื่อนได้ให้เพื่อนได้มาขอให้เขาไปกินข้าวพุ่นน่ะนะครับ
คนสุดท้าย
อืม
นะ
นี่
นะนะนั่งนั่ง
ข้าวกล่องวันนี้เบิ้ลได้ไหมเนี่ยโอ้ยแซ่บคัก แสดงว่าแซ่บคักเลยเนาะ
แซ่บครับวันนี้แซ่บอะไร
อืมเอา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 
อะไรยัง
หลายอย่าง
กับข้าวอร่อย ถูกใจ
เอออีกสองนาทีจังสิลงมันจะได้หก
เออ กับข้าวแซ่บครับวันนี้กับข้าว
เอาแซ่บแซ่บดีนบ่
กับข้าวแซ่บครับ
แซ่บมากเลย
อ่ามีนี่สุดยอดครับ
สุดยอด
กับข้าวอร่อย
กับข้าวอร่อยสุดยอดนะ
ครับสุดยอดครับ
ผมมีแนวแก่ข้าวตัว
จากหน่อย
ไปไปหาข้างนอกครับ
นี่ครับ
อ๋อมีแนวแก่ข้าวอยู่
นี่ครับเนี่ยแก่ข้าวข้าวเดียวเวิร์ดข้าวเดียวเวิร์ด
นี่เสียงโอดควรจากภูเขาร่มมาควรจะมีแนวแก้ข่าว อันนี้บ่มีแนวแก้ข้าวเลย <laughs> มีอยู่ครับข้าวเดียวเบิดเพราะมันหิว
แมนแมนแมน
นี่อ้าวอ้าวอ้าวเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งเบิ่งว่าคนกินเขาวแต่ละคนนี่ตั้งหน้าตั้งตากินคักอีหลีเด้นะครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ การหลังจากพักเที่ยงนะครับ ทานข้าวของผู้เข้าอบรมสร้างโซเชียลกับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนะครับ ผู้อิ่มแล้วก็สิมีแล้วล่ะนะครับ
ไม่รู้ว่า
โควต้าคนละกองบ่ครับนี่
แม่นครับ
แสดงว่าเบิ้นบ่ได้เนาะอ้าวเจ้าผมจะไปตอบคำถามให้ว่าเบิ้นบ่ได้ครับ เพิ่นให้ผู้ละกองบ่ได้เบิ้นนะครับผู้ละกองผู้ละกองอ้าวครับสิกินได้บัดนี้น้ำอยู่นี่เนาะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วได้แล้วครับ ได้แล้วก็สิไปหาหม่องนั่งกินน้ำหมูน้ำพวงได้บัดนี้
เอื้อย อั่น ห้าชั่วโมงสามร้อยกว่ากิโล
ที่ที่นั่งว่างบ่ครับเนี่ย
ว่างครับผมว่างครับผม
เออว่างให้นั่งน้ำเนี่ยเออผมตอบผมผมไปถามให้เลยเด้อว่าเบิ้นบ่ได้เด้อครับกับเขาวเด้อบ่อิ่มกันแล้วไปเด้อ
วิ่งกันแล้วไป
ครับ โอเคครับปิดคลิปพี่น้องครับ
ครับครับครับ.